สวนปาล์มน้ำมันเนื้อที่กว่า 5,000 ไร่ของบริษัทเอกชนที่หมดสัมปทาน ในตำบลปลายพญาอำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่ถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่าจ้างเครื่องจักรกล ล้มต้นปาล์มกว่า 100 ไร่หรือเพียง1วันเป็นอันต้องยุติ ดังได้รับงบประมาณจากคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกนป.กว่า 300 ล้านบาทให้กรมป่าไม้ทยอยปรับพื้นที่ล้มต้นปาล์มน้ำมันกว่า 70,000 ไร่ที่หมดสัมปทานตั้งแต่ 10 ถึง 20 ปี ด้วยเหตุผลสำคัญต้องการทำลายผลผลิตที่ออกจากพื้นที่ผิดกฎหมาย พร้อมสนับสนุนให้มีการปลูกป่าชุมชนผลิตคาร์บอนเครดิตหวังสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นบริหารจัดการนำไปประกาศขายโรงงานอุตสาหกรรมในต่างประเทศ
มีทุนทรัพย์
ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่บอกว่า
จ้าง
การไถปรับพื้นที่
มา
ดำเนินการได้เพียงวันเดียวได้ถูกศาลสั่งคุ้มครองชั่วคราวขณะนี้อยู่ระหว่างยื่นอุทธรณ์ต่อศาล
เวลา ครับทาง กรมป่าไม้ก็ได้มอบหมายให้ทาง อัยการจังหวัดกระบี่ร่วมกับ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่นะครับ ทำหนังสือคัดค้านนะครับคัดค้านไปที่ศาล จังหวัดกระบี่นะครับ ศาลท่านก็ได้ยกคำร้องนะครับ ต่อมาท่านอัยการจังหวัดกระบี่ก็ได้ทำหนังสืออุทธรณ์นะครับได้ยื่นกับทาง ศาลจังหวัดกระบี่ หลังจากนั้นศาลจังหวัดกระบี่ก็ ทำหนังสือให้กับ บริษัทคู่กรณีเพื่อทำ คำชี้แจง
ความไม่ชัดเจนในการจัดสรรที่ดินตามมติครม.ปี 2546 ที่ยืดเยื้อยาวนานมาเป็นเวลา 20 ปี มีแกนนำและชาวบ้านถูกยิงเสียชีวิตแล้ว 19 คน บาดเจ็บอีกจำนวนมาก ทุกคดีไม่มีความคืบหน้านั้น หนึ่งในแกนนำเรียกร้องที่ดินทำกิน ยอมเปิดเผยกับทีมข่าวThaiPBS เป็นที่แรกว่า ตัวเองเป็นหนึ่งในผู้รวบรวมเงินที่ได้จากการเข้าไปเก็บเกี่ยวทลายปาล์มเนื้อที่กว่า 1,100 ไร่เฉพาะพื้นที่หมู่ 7 ตำบลปลายพญา ส่งให้เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามกรมป่าไม้ เฉลี่ยเดือนละ 200,000 บาท ทุกๆวันที่ 5 ของเดือน อ้างเงินจำนวนนี้จะถูกนำไปแบ่งให้กับเจ้าหน้าที่ 3 หน่วยงาน ภายใต้สูตร 433 คือป่าไม้40%ฝ่ายปกครอง30%และตำรวจ30%ไม่นับรวมหมู่บ้านใกล้เคียงอีก 4-5 หมู่บ้าน เฉลี่ยเจ้าหน้าที่จะได้รับเงินไม่ต่ำกว่าเดือนละ 1 ล้านบาท กลุ่มเรียกร้องที่ดินทำกินจึงมีสถานะเป็นเพียงคนรับจ้างตัดปาล์มและเมื่อยุติการส่งสวย มีการกดดันชาวบ้านออกจากพื้นที่ด้วยการใช้เครื่องจักรกลทำลายบ้านพักชั่วคราว
สิ่งที่พวกผมมาเรียกร้องที่ดินทำกินเป็นการกระทำที่ถูกต้อง มาตามมติคม.มาตามกฎหมายไม่ได้ล้ำเส้นอะไรทั้งนั้นนะครับแต่สูตร 433 นี้ผมอยาก ขวากว่า ถ้าเขาเลิกกันได้นะมันเป็นเขาเรียกว่าสีเทานะครับสีเทานี้ชาวบ้านลำบากครับตอนนี้
ช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาเกือบทุกภาคการเมืองรวมถึงพรรคเพื่อไทยมีการหยิบยกนโยบายแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินมาหาเสียงสอดคล้องกับมติครม.ในปี 2546 ในการจัดสรรที่ดินมีขึ้นในช่วงรัฐบาลพรรคไทยรักไทยชาวบ้านจึงเกิดความหวังว่าจะมีการเดินหน้าจัดสรรที่ดินแทนการปลูกป่าชุมชนผลิตคาร์บอนเครดิตซึ่งถือเป็นเรื่องใหม่ของรัฐบาลเช่นเดียวกัน กวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน